สวัสดีครับ ผมกำลังจะมาทายใจทุกคนผ่านวิดีโอนี้ ที่คุณกำลังเห็นอยู่หน้าจอขณะนี้ คือตัวเลขต่างๆบนนาฬิกา ที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำก็คือ วางนิ้วของคุณไว้บนหน้าจอ ที่เลข สิบสอง เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมอยากให้คุณคิดเลขขึ้นมาหนึ่งตัว อะไรก็ได้ที่อยู่บนนาฬิกานี้ และสะกดเป็นภาษาอังกฤษ เช่น ถ้าคุณนึกถึงเลขหก คุณก็เริ่มชี้นิ้วไปที่เลขหนึ่ง และสะกดไปด้วย S I X คุณก็จะมาหยุดที่เลขสาม แต่ถ้าคุณนึกถึงเลขสิบสอง คุณก็สะกด T W E L V E คุณก็จะมาหยุดที่เลขหก โอเคนะครับ ตอนนี้วางนิ้วของคุณไว้ที่เลขสิบสอง แล้วก็เริ่มสะกดเลขที่คุณคิดอยู่ในใจตอนนี้ได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้วางนิ้วของคุณไว้อยู่ตรงนั้น ขั้นถัดไปเราจะมาเริ่มสะกดตัวเลขที่นิ้วของคุณวางอยู่ พร้อมกับไล่ตำแหน่งไปเรื่อยๆ เหมือนในขั้นตอนแรกครับ เริ่มเลยครับ เอาล่ะ ตัวเลขที่คุณชี้อยู่ตอนนี้ ผมอยากจะให้คุณสะกดมันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเริ่มไล่ตำแหน่งไปรอบๆนาฬิกาเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วนะครับ วางนิ้วไว้นิ่งๆที่ตรงนั้น ผมจะเริ่มส่งกระแสจิตละ ตอนนี้ นิ้วของคุณไม่ได้วางอยู่ที่เลขสอง เลขสี่ก็ไม่ใช่ เลขแปดก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ เลขสิบสองยิ่งไม่มีทางเลย โอเคครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ผมอยากจะให้คุณทำอย่างนี้นะ วางนิ้วไว้บนเลขที่คุณชี้อยู่ตอนนี้ และสะกดมัน ไล่นิ้วไปตามตัวเลขที่เหลืออยู่บนนาฬิกาเหมือนเดิม เริ่มเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอส่งกระแสจิตอีกนิดนึง ผมรู้แล้วว่านิ้วของคุณไม่ได้วางอยู่บนเลขสามหรอก เลขสิบก็ไม่ใช่ เลขห้าไม่มีทาง เอาละ เหลือตัวเลขให้เดาน้อยลงมาละ แต่ผมรู้สึกได้ละ เลขที่นิ้วคุณชี้อยู่บนหน้าจอขณะนี้ คือเลขหก